เมนูสูตรเด็ดนะครับทุกคน นี่ครับ
เป่าดิเต็งเป่าดิเป่า
ย่างหนู
ไม่ติดมันต้องมีไฟก่อน
กลิ่นหอมแล้วกลิ่นหอมแล้ว กิน
กลิ่นเริ่มมาแล้วยัง
ผมจะเริ่มเมาแล้วเนี่ย มึนมึนเพราะเป่านี่แหละ หาอะไรพัดพัดตรงนั้น พัดที่ว่ามีมีช่อง หนูย่างครับทุกคน นี่ครับ นี่หนูย่างหนูย่าง
ทำไมเป็นเส้นอย่างเงี้ย
ฮะ อันนี้เอาไว้กะไงอาจารย์เวลากะปั๊บมันจะได้เนี่ย
เอาเหรอ
อันนี้คือตรงเลย
ทำไมถุงไม่มี
เดี๋ยวตอนนี้ เคลียร์ไฟก่อนนิดนึง หนูย่างไฟลุกทุกคน
ไม่ติดไม่ลุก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 ลุกมันดับ
ไม่ลุกไม่ลุก
ไฟไม่ลุกด้วย
เอาใหม่เอาใหม่ลบคลิปลบคลิปลบคลิป ลบคลิปลบคลิปลบคลิป
โอเคไฟไม่ลุกทุกคนเอ้ย
เอาถ่านเอาถ่านใส่ดิก่อน
นี่ครับหนูนาหนูนาย่างครับทุกคน อืมแซ่บๆด้วยกันเด้อโอเคครับผม
คือเป็นตาแซ่บว่ะ
แซ่บอีหลีเด้อเนี่ย โอ้โห หนูสะดุ้งเหล้า ป๊าดนี่แหละสุดยอดทุกคนเอ้ย มาตรฐานเหมือนเดิมอีก